วันนี้กลุ่มอาชีพอบจออนทัวร์จะพาไปเรียนรู้เรื่องราวของการเลี้ยงวัว เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ คุณลุงจันเพ็ญสมหวัง ประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อบ้านแก่ง เขามีขบวนการขั้นตอนในการเลี้ยงแบบไหน โดยเฉพาะกลุ่มผู้เลี้ยงวัวที่สนใจในการยกระดับการเลี้ยงวัวไปสู่มืออาชีพ พลาดไม่ได้เลยค่ะ
ครับผมชื่อจันเพ็งสมหวังครับประธานกลุ่มเลี้ยงโคเนื้อบ้านแก่ง ก็เริ่มโครงการจริงๆก็ปีห้าแปด เริ่มโครงการที่จะเลี้ยงแต่เลี้ยงจริงจังปีห้าเก้าครับผม เริ่มปลูกหญ้าเริ่มซื้อวัวเข้ามาเลี้ยง นี่ก็หลายปีพอควรแล้ว เราเลี้ยงไปขายไปเพาะลูกวัวขายผสมเอง มีหมอมีหมออาสามาช่วยผสมแล้วก็ซื้อน้ำเชื้อเอง มีถังเก็บน้ำเชื้อสั่งน้ำเชื้อมา
อาหารวัวที่นี่จะเป็นการให้หญ้าและฟาง และต้องใช้เทคนิคในการเลี้ยงดูที่มีคุณภาพ เพื่อให้วัวแข็งแรงและเติบโตที่สมบูรณ์ คุณลุงจันเพ็ญช่วยเล่าเทคนิคในการให้อาหารและการดูแลน้องๆหน่อยค่ะ
วิธีการเลี้ยงอย่างผมนี่ปลูกหญ้า และตัดหญ้าเข้าเครื่องบดให้กินพักผักเช้า จะปล่อยออกกินประมาณสิบโมงถ้าปล่อยเช้าเขาจะไม่เคยกิน เขาจะเดินและกวนกันตรงนี้ต้องให้หิว สิบโมงสิบเอ็ดโมง กินประมาณถึงบ่ายโมง ก็ช่วงนั้นก็ให้ฟาง บ่ายโมงถึงบ่ายสองบ่ายสามให้ฟางสองก้อนสามก้อนแล้วตอนเย็นก็บดหญ้าให้กินอีกหน่อย แค่นั้นแหละครับ การเลี้ยงก็ไม่ยาก เลี้ยงตามวิธีที่ผมเลี้ยงนี่แหละเพราะผมเลี้ยงแม่วัวไม่ใช่เลี้ยงให้อ้วนไม่เน้นให้อ้วน เลี้ยงให้พออยู่ได้เพราะเลี้ยงอ้วนนะเขาค่อยผสมไม่ค่อยติด เอาพูดถึงเรื่องการแท้งการติดเชื้อนะครับผมใช้พวกซิลิเนียม ไม่ได้ใช้พวกแร่ธาตุก้อน ใช้ซิลิเนียมผงแล้วก็ เอ ดี อี เอ ดี อี ฉีดสามช่วงช่วงผสมติดใหม่ๆสามเดือนแรกฉีดหนึ่งครั้งสิบซีซี ประมาณห้าเดือนฉีดอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ก่อนคลอด ประมาณหนึ่งเดือนและยี่สิบวันฉีดหนึ่งครั้งทำให้คลอดง่ายลูกแข็งแรง แม่ต้านทานโรค
และนี่คือการเลี้ยงวัวของทางกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อบ้านแก่ง จะเห็นวิธีการในการจัดการคอก การดูแลเรื่องอาหาร เพิ่มเทคนิคด้านวิชาการ และความเอาใจใส่ในการดูแลและพัฒนาคุณภาพของวัวให้ดียิ่งขึ้น
ผมจดทะเบียนกับสมาคมบาร์มัน จด F จด F มันก็จะได้ราคาหน่อยรู้ที่มาที่ไปมีทะเบียนฟาร์ม ของผม เอส วี ครับผม เอส วี เลี้ยงด้วยใจรักครับเลี้ยงด้วยใจรัก ถ้าจะเลี้ยงให้ร่ำให้รวยช่วงนี้คงยาก ต้องมีใจรักต้องดูแลเขา ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อขายอยากจะซื้อหรืออยากจะไปนำไปเพาะเลี้ยงก็มาดูได้ครับ ที่ฟาร์มนี่แหละ อยู่บ้านแก่ง ร้องประดู ตำบลบ้านแก่ง เอส วี Farm ครับ เอาเบอร์โทรติดต่อครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ หก สาม หก หก แปด สองเบอร์ครับ